ธุขอให้ได้ไปอีกเยอะๆสาธุ ไปละ
ไปไหน
ได้เงินมาก็ไปแล้ว
อะไรครับเนี่ย
อยู่ในทุกช่วงเวลา
ไม่มีอะไรเลยเหรอวันนี้
อะไรนะคะโอ๊ยเสียงเล็กมาก
ครับผมแล้วก็
สมบัติมหา
ปิ่นไทยปิ่นไทย ขอให้ช้างตัวที่สี่มีชื่อเสียง
ขอให้เข้มมีความสุขมาก ๆ ค่ะ คอยสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนมีความสุขแบบนี้ตลอดไป ขอให้เป็นเหมือนเดิมแบบนี้ตลอดไป
โอ้โห ก็
ขอบคุณนะครับผม Insta Shirt นะครับผมที่ส่งเค้กมาให้นะครับ ถูกใจมาก ๆ เลยครับ
ขอให้เข้มมีความสุขมาก ๆ ค่ะ คอยสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนมีความสุขแบบนี้ตลอดไป ขอให้เป็นเหมือนเดิมแบบนี้ตลอดไป
โอ้โห ก็